สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนสละอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้จะเป็นสวนสละอินโดนะคะ ไม่ใช่สวนสละพันธุ์สุมาลีหรือว่าพันธุ์งามวงแล้วนะคะ อันนี้เป็นสวนสละอินโดนะคะ ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราเองนี่คะอยู่ที่ตำบลโนนผึ้งนะคะ ก็สวนนี้เขาก็ปลูกมาได้ 11 ปีแล้วนะคะ ผลผลิตนี่เก็บได้ตั้งแต่ปลูกได้ปีครึ่งก็มีผลผลิตแล้วนะคะ อันนี้เขาก็ตัดขายออกไปหมดแล้วนะคะ ก็เหลือนิดๆหน่อยๆไว้สำหรับคนที่ไปชมสวนหรือว่าไปซื้อ ราคาปลีกนะคะ ทุกคน ส่วนสละอินโดนะคะสวนนี้ก็จะเป็นพันธุ์ สายน้ำผึ้งนะคะ
มันจะร่วงมาจาก
เขาจะหวานมากเลยนะคะไม่มีรสเปรี้ยวเลยนะคะ
มันจะขู
แล้วก็ลูกจะโตมาก เนื้อข้างในจะเป็นสีขาว
เมล็ดดูเมล็ด
แล้วเนื้อจะแน่นนะคะ
เอามา
เรามาดูนะคะเดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดู ปกติเราก็จะซื้อกินนะคะ ก็จะส่งมาจากทางใต้นะคะ อันนี้แถวบ้านเราก็เริ่มมาปลูกกันแล้วนะคะ
สนใจก็สั่ง
และนี่ก็เขาก็จะมีราคาส่งให้นะคะ ทุกคน นี่มาชิมกันดูนะคะ ว่าจะหวานไหมนะคะ หวานมากนะคะ ดูเนื้อนะคะ สีขาวเนื้อเยอะเนื้อแน่นนะคะ สำหรับใครที่ชอบกินสละนะคะ ก็ให้ลองเป็นสละอินโดบ้างนะคะ
หวาน
จะอร่อยแต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันมากนะคะ ไปขายปลีกก็จะมาประมาณโลละ140
มันง่ายมันบอก
150 120 130แล้วแต่ระยะทางใกล้ไกลที่เขานำไปขายนะคะ แต่เขาก็จะมีราคาส่งให้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะหวานมากจนมดขึ้นนะคะ ข้างในมีแต่มด เดี๋ยวเรามากิน
เนื้อมันที่มันจะ
อีกลูกกันนะคะ ทุกคน เม็ดเขาจะใหญ่มากนะคะ ปอกแต่ว่า สละอินโดก็จะดีอย่างหนึ่งคือหนาม ที่ลูกเขาจะไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยทิ่มมือเท่าไหร่นะคะ หนามเขาจะอ่อนนะคะ ก็สามารถปอกกินได้ง่าย แต่ว่าตอนขายเขาจะเอามาร่อน หนามออกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหนามเขาจะร่อนง่าย แค่แกว่งแกว่งแกว่งไปมานะคะ หนามก็หลุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสวยนะคะ เม็ดใหญ่ หวานมากนะคะ หวานจนไม่มีรสเปรี้ยวอะไรเลยนะคะ ทุกคน
ปลูกได้จักปีละ
นี่ค่ะ เรามาเข้าดูนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่า
10 กว่าปีละบ่ นี่ลูกมันแบบ
ลูกเขามีลักษณะยังไงนะคะ
ลูกเล็กนะนี่
แล้วก็พวงเขาเป็นยังไง พวงเขาจะ
หูแล้วแหละ ลูกเล็กลูกน้อยมันบ่คะนี่
ไม่เหมือนสละ พันธุ์อื่นเหมือนที่เราเคยกินนะคะเขาจะติดกันเป็นเหมือ
นี่ แต่ก่อนน่ะซื้อกินน่ะจะมาเอา
นพวงลูกตาลเลยนะคะ
มาแต่ใส่มาขายไปสั่ง
เหมือนพวงมะพร้าวนะคะ ก็จะพวงสั้นไม่ลากดินนะคะ แต่ว่า ตอนดกนี่ก็จะเต็มต้นดก นะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ เขาบอกไม่ค่อยยุ่งยาก
มันมีหลายพันธุ์เหรอคะ
ปลูกทิ้งๆไว้ก็ได้กินนะคะ
ลูก
แค่ใส่ปุ๋ยแค่อะไร
อันเฮาเบิ่งจังไดอันนี้คือลูกอ่อนแม่นบ่คะนี่
อันนี้แค่ไร่เดียวนะคะ ปลูกประมาณ 400 ต้น เพราะว่าตรงนี้นี่สวนนี้เขาจะปลูกต้นถี่กันมากนะคะ
ถ้ามันสูง
ไม่ห่างกันเท่าไหร่ จริงๆเราปลูกห่างกันก็ได้สักประมาณ 200 ต้นก็น่าจะพอดีนะคะ
เนี่ย
นี่ค่ะ สังเกตนะคะ ลูกเขาจะประมาณนี้นะคะความแตกต่างนะคะพวงนี้นี่คือเก็บได้แล้วคือตอนเก็บเขานี่
ลูกสูบมันความแตกต่างเป็นจังไดคะสีมันบ่คะอันนี้จะเป็นสีเข้มกว่าใช่ไหม กินไม่ได้สีอ่อน
ถ้าไปจับนะคะ ลูกเขาจะหลุดง่ายนะคะ
อุ๊ยมันหลุดออกมาเลย
นี่หลุดง่ายมาก อันนี้คือสุกแล้วนะคะ ต้นเตี้ยนะคะ ไม่สูง อันนี้ปลูกได้ 11 ปีแล้วนะคะ ใครที่ไม่เคยลองก็อยากให้ลองชิมลองกินดูนะคะ ก็
คือบอกได้หลายเนาะ
อันนี้เหมือนกันอร่อย
อ๋อแต่ว่าพี่มันต้องหลุดออกจากขวดแม่นบ่คะ
สังเกตดู ลูกอ่อนกับลูกแก่นะคะ ลูกอ่อนก็สีเขาจะเข้มกว่านะคะก็คล้ายๆกันกับที่เวลาเราดู
หรือว่าสี น้ำตาลออกมาเลยแม่นบ่
พันธุ์ปกตินะคะ ที่เป็นเม็ดสีแดงค่ะ ก็จะมีสีเข้มสีอ่อนนะคะ ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้หนามเขาจะไม่เยอะเหมือนสละพันธุ์สุมาลีหรือว่าพันธุ์งามวงนะคะ
นั่งเห็นมันหวาน
มาดูกันชัดๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะทุกคน อันนี้คือตัดไปแล้วนะคะ
ผลผลิตออกเนี่ยปี
ก็จะเหลือต้นละเล็กละน้อยนะคะ ไม่ค่อยเยอะ ส่วนมาก เซ็นทรัลเขาก็จะมารับไปขายนะคะ
แต่มันปลูกเนี่ยปีเป็นหน่วยค่ะ
ที่สวนนี้ไปทีละ100กิโลประมาณนี้ค่ะ สวนนี้นะคะ 400 ต้น
ตรงมันหวาน
พี่เขาบอกว่าก็ตัดแล้วได้ประมาณตันแปะนะคะ เกือบ2ตัน คิดดูนะคะ เงิน ปีนึงก็จับเงินแสนนะคะ 200,000 300,000 นี่ได้นะคะทุกคน ถ้าปลูกประมาณ 400 ต้นนะคะ แต่ว่าการลงทุนก็เยอะเนาะ
แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ไหน
การทำอะไรทุกอย่างก็ต้องลงทุนหมดนะคะ
ฮะ
ลูกเขาโตสวยนะคะ
เอาล่ะติ ถ้ามีคนอยากได้เด้อมันเอาไปสิ
แต่เวลานี่เราก็ต้องตัดตกแต่งกิ่งด้วยนะคะ ดอกเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ กับดอกของพันธุ์สุมาลีกับพันธุ์งามวงนะคะ ดอกก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าพุ่มดอกก็จะใหญ่กว่านะคะ
แต่มัน ไม่ค่อยดกมันไม่ค่อยดกเท่าสละไอ้นั่น
นี่ค่ะ อันพวงลูกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
สละไอ้นั่นน่ะจะ
สลัดนี่เขาบอกว่าถึงน้ำจะท่วม ถ้าไม่ท่วมเกิน3เดือนไม่ตายนะคะ
อืม
ทนทานมาก
ระวังยุงนะป้ายุงกัดป้า
นี่ค่ะเม็ดเขา ใหญ่มากนะคะ นะคะ ลูกเขา กิโลนึงก็แค่พวงเดียวนะคะ พวงนึงก็น่าจะโลแล้วนะคะ
อืม
ที่สวนทั้งกินทั้งแจกนะคะ กินได้ฟรีนะคะ แถมซื้อนี่พี่เขาก็จะแถม ซื้อโลนึงแถมเป็นโลนะคะ
ไอ้ช่อมันกำลังออกมาเนี่ย
นี่ค่ะ
ดอกคล้ายๆกับตัวนั้นเลยว่ะ
ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ พวงดอก ก็จะออกดอกเรื่อยๆเลยนะคะ ตัดได้ตลอด เก็บง่ายนะคะ แค่ไปจับเขาก็
ที่มันต้องถมเอาอยู่น่ะ
ร่วง ลูกเขาก็จะร่วงแล้วนะคะ
มันต้องถมก่อน
แต่ไม่เหมือนพันธุ์อื่นนะคะ พันธุ์อื่นก็ต้องตัด เอาครีมไปหนีบเอานะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะทุกคน ดูจากลูกดูจากสีนะคะ ดูง่ายค่ะสละ
เพิ่นปลูกไว้จักต้น
ขนาดไม่ใช่เจ้าของสวนเองก็ยังดูได้ดูออกนะคะ
เอ้ยเพิ่นปลูกที่อยู่เนาะบ่ห่างปานใดเนาะ เพิ่นมีสวนอีกนำบ่คะ
เนี่ยค่ะ ลูกอันนี้ยังไม่โตนะคะ
ไร่หนึ่งบ่
ยัง
อุ๊ย
กำลังจะโตแล้วค่ะ นี่ค่ะ พวงเขาก็น่ารักก็สวยดีนะคะ ทุกวันนี้ก็สละก็หากินง่ายแล้วนะคะ แถวบ้านเราก็มีแล้ว เราก็ถ้าเข้าสวนเราก็จะได้ ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าไปซื้อตามตลาดเขาก็เป็นธรรมดานะคะ เขาซื้อมาเขาต้องมีกำไรเขาต้อง
อันนี้คือได้หูจักครับ
ได้กำไรเนาะ อย่างน้อยก็โลละ 10-20 บาทนะคะกำไรของเขา
ดูแล้วเป็นของปัจจุบัน แล้วแต่บัตร
นะคะ ลูกสีเข้มๆก็ยังไม่สุกนะคะ อันนี้ค่ะวิธีเก็บง่ายมากเลยนะคะ
โอ้มันก็เก็บแบบนี้เลย
ยังบ่ได้ใส่อยู่ครับ
พวงหนึ่งนี่ก็น่าจะได้ประมาณพวงละกิโลเลยนะคะ
มันบ่ได้ตัดหญ้าคือนั่นเนาะ
ยังทางนี้ครับเครื่องมันเสีย
มันตัดมันถึงบ่
ใครจะสั่งก็สั่งได้นะคะ
มันโลนนี่มันบ่ได้ตัดหญ้าคือสุมาลีกับอันนั้นเด้น้ำม่วงเด้
เพราะขายปลีกกิโลละ140 150ค่ะ นี่ค่ะ สีขาวลูกเขาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปตัดอีกนะ ที่ยังไอ้นี่บางทีเขาก็ตัดเลยนะ ก็จะแบบนี้เลยค่ะ จะไม่เหมือนพันธุ์อื่นนะคะ พันธุ์อื่นก็จะเป็นพุ่มนะคะ
เพาะแบบนี้
แต่อันนี้ดีอีกอย่างนะคะ คือ กินแล้วหนามเขาไม่ค่อยทิ่มมือนะคะ อันนี้ใส่ตะกร้าไปเขาเดินไปเขาก็ร่อนๆก็
แม่นเป็นหน่วยสิ แต่ว่าเขา
หนามก็หลุดแล้วนะคะ แต่ว่าในสวนนี้ ก็ยุงก็จะเยอะหน่อยนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีคนทานเดี๋ยวจังได๋จังเสียนี่
เวลาเข้าสวนก็ทากันยุงทาอะไรก็ดีนะคะ พี่เขาบอกว่าเวลาเก็บเนี่ยเขาต้อง ไป จุดไฟหรืออะไรให้แบบ มีควันไล่ยุงก่อนนะคะถึงเข้าได้
ว่าเรื่องมีเฟซหรือยัง
เพราะว่า
ไอ้มีเฟซบ่เดี๋ยวเอา
ที่นั่นมันเป็นป่าเยอะทั้งป่ายางทั้งสวนยางทั้งอะไรนะคะ
ติดต่อหลายอัน
ใครที่ชอบนะคะ กินสละอยากให้ลองมากินสละอินโดนะคะ จะติดใจนะคะ กินแล้วจะอันนี้มันสุกเกินนะคะ มัน เนื้อเขาก็ไอ้นี่แล้วรีบแล้ว อันนี้ลูกยังเก็บไม่ได้นะคะ มันจะออกฝาดๆนิดนึงนะคะ ถ้ามันไม่สุก ถ้าสุกแล้วมันจะออกหวานค่ะ ไม่มีเปรี้ยวเลยนะคะ ไม่มีรสเปรี้ยวเลย เมล็ดเขาก็จะไม่ติดเนื้อนะคะ ร่อนง่าย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ